ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะฮะที่ผมจะมาทำรถตัวเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถ ปาเจโร่ สปอร์ต นะ ดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับ เออวันนี้ผมจะมา ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมของเอ่อตัว ตัวชุดปั๊มปั๊มเบรกตัวบน นะครับ ด้านในเนี่ยนะฮะ เพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ย <coughs> เวลาผมเหยียบเบรก ตอนที่รถชะลอเนี่ยนะฮะหรือว่าช่วงเช้าเนี่ย มันจะมีอาการเหยียบจม นะฮะคือเหยียบจมแล้วก็เป็นบางช่วงนะฮะคือผมต้องคอยคอยย้ำเบรก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะมันถึงจะเบรกอยู่นะครับ อาการพวกนี้นี่มันจะอันตรายมากเลยนะเพราะเนื่องจากว่า เวลาเราเบรก เบรกกระทันหันหรือว่าเบรก เหยียบเบรกแบบแค่ครั้งเดียวเนี่ยโอกาสที่เบรกไม่อยู่นี่เป็นไปได้นะเพราะว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ คือผมสันนิษฐานว่าอาการ ที่เหยียบจมเนี่ย หนึ่งเกิดจากตัวการไล่น้ำมันเบรก ไม่เต็มระบบนะเพราะว่ามันจะมีอากาศเข้าไปในระบบ นะสองก็คือตัวชุด ชุดซีลด้านในตัวนี้นะฮะตัวปั๊มด้านบนเนี่ยมันเกิดการสึก นะฮะเกิดการสึกด้านในนะครับ ผมต้องต้องแกะไอตัวตัวชุดนี้ออกมามาดูก่อน นะครับว่า <coughs> ลูกยางด้านในเนี่ยมันมีการสึกฉีกขาดหรือเปล่านะครับ เพราะผมดูเบรก เบรกชุดดั้มหลังกับชุดเบรกหน้าเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะมันไม่ได้บางหรือว่า ควรจะเปลี่ยนนะมันยังใช้ได้ในใน ระยะหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นนี้ผมผมจะจะจะดูเรื่องเรื่องตัว ตัวลูกยางด้านในก่อน นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีไล่ไล่น้ำมันเบรก สี่ล้อมาเรียบร้อยแล้วนะอาการดังกล่าวมันก็ไม่หายนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ดูน้ำมันเบรกด้านในนะฮะ <coughs> จะได้ดูสีไปในตัวเลยนะว่าสีน้ำมันเบรกเป็นยังไง สีมัน ค่อนข้างดำนะฮะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ผมเปิดฝาน้ำมันเบรกเนี่ยมันมี มันมี ตัวตะกอนดำๆอยู่นะฮะ ประมาณชิ้นสองชิ้นนะครับ ผมก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะผมเข้าใจว่า มันน่าจะเป็นตัวตัวยาง ตัวด้านในเนี่ยนะฮะมันเกิดการสึกหรอทำให้เกิดการหลุดเข้าไปใน กระบอกน้ำมันตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ยนะ และส่วนหนึ่งน้ำมันนี่มันค่อนข้างดำด้วยนะครับ นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไล่น้ำมันเบรกไปสี่ล้อก็ ผมเปลี่ยน น้ำมันเบรกตัวใหม่เลยนะฮะ แต่นี้ดำอีกแล้วนะฮะก็ผมว่ามันน่าจะ มีอะไรผิดปกติแน่เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องหาผ้าอะไรมาลองก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะไปโดนสีรถ เพราะน้ำมันเบรกนี่มันกัดนะฮะ ทำให้สีรถเราเกิดการเสียหายได้ ตัวนี้จะใช้เบอร์สิบนะฮะ เนี่ยนะฮะอันนี้คือเศษ เศษคราบตะกอน นะที่อยู่ข้างใน อันนี้น้ำมันน้ำมันเบรกมันมันหกเข้าไปในตัวด้านล่างนะผมต้องเอาเอาน้ำรีบเอาน้ำราดนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะพอง อันนี้เดี๋ยวผมจะมาถอด ดูซีลด้านในดูนะฮะ นี่ผมไม่ได้เอามือดันไว้นะมันพุ่งออกไปเลยนะครับ อันนี้ลูกยางมัน เอ่อที่ผมดูนี่มันไม่มีการสึกนะมันมันไม่มีการฉีกขาดตรงขอบ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในกัน นี่ลูกยางก็ยังดูดีอยู่นะ ตัวกระบอกด้านในนี่ เอ่อ ค่อนข้างเรียบนะฮะมันไม่มี มันไม่มี อะไรติดขัดนะครับคือถ้ามันมีอะไรติดขัดด้านในเนี่ยต้องเอากระดาษทราย ขัดด้านในนะฮะถึงจะประกอบไอตัวตัวนี้ได้นะครับ อันนี้หลังจากที่ผมล้างแล้วนะฮะผมจะใช้น้ำแฟบ ล้างทำความสะอาดนะครับ คือดูแล้วมันก็ไม่สึกนะฮะเพราะว่าลูกยางมันก็ มันก็ยังมีการบาน บานออกจากด้านนอก ของมันอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าลูกยางไม่ดีเนี่ย มันจะเกิดการสึกตรงขอบแล้วก็ลูกยางมันจะมันจะหุบเข้าไปตรงนี้นะฮะ เวลาเรา เบรกเนี่ย มันจะไม่ทำให้เกิดแรงดันน้ำมันใน ในระบบของมันได้นะครับ อันนี้ผมกำลังดูว่า ผมจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนดีไหมนะครับ จริงๆผมซื้อตัว ตัวชุดซ่อมของมันเรียบร้อยแล้วนะ ตัวลูกยางตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมแกะออกมาดูแล้วเนี่ยมันมันก็ยังไม่มี การสึก นี่มันจะมีน็อตอยู่ด้านในตัวหนึ่งนะให้คลายออกมา อันนี้ผมตัดสินใจนะฮะก็คือไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นของไซโคนนะครับ ผมสั่งของปาเจโร่มา แต่ว่า ของไซโคนกับปาเจโร่มันมันใช้ร่วมกันได้นะครับ อันนี้ทางร้านเขาบอกมานะเดี๋ยวผมต้องลองใส่ดูอันนี้เป็นเป็นตัวใน นะครับที่สวมเข้าไป ด้านในกระบอกก่อนเป็นเป็นชุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ จะหันมาด้านนี้นะครับ จะหันปากเข้าตัวตัวสปริงตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองด้านนะครับอย่าใส่ผิดนะครับ แล้วก็ประกบนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยนะจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ จะใส่ ออกไปด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวผมแกะตัวเก่าออกก่อน อันนี้ก็จะใส่ ใส่หันหน้ามาด้านนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็หันหน้าไปด้านสปริงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อาจจะใส่ยากนิดนึงฮะ แต่ว่าต้องทาจาระบีเพิ่มนะฮะ อันนี้ตัวที่อยู่ด้านในนะฮะ ชุดนี้คือตัวอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราประกอบตัวที่สองมัน อันนี้ตัวประกบนะฮะ ตัวประกบ เราจะหันด้านลูกยางเนี่ยหันหน้าเข้ามาด้านด้านสปริงตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวนี้ อันนี้ที่ผมซื้อมานี่ ไดมิเตอร์มันเล็กมากเลยนะ อันนี้ตัว ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ พอมันยัดเข้าไปมันยัดลำบากมากเลยนะ ก็เดี๋ยวผมใช้ตัวเก่าไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ชุดนี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันจะเล็กกว่า ตัวใหม่ของผมนี่มันมันใหญ่กว่านะฮะ นี่นะฮะ ตัวรูใน สรุปแล้ว ชุดตัวนอกนี่ผมใช้ตัวเก่าไปก่อนนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมใส่ผิดนะ มันต้องใส่เข้ามาด้านนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ เพราะปากไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องมันต้องหันเข้าไปด้านในตรงนี้นะ เพื่อที่ว่าเวลา มันอยู่ด้านในเนี่ยมันจะได้ น้ำมันมันจะได้ไม่ไม่ไม่รั่วออกมานะมันจะได้รีดน้ำมันด้านในเข้าไป นะ ถ้าใส่แบบนี้นี่น้ำมันมันซึมออกมาได้นะครับ อันนี้ใส่ไปแล้วนะตะกี้ ผมใส่เข้าไปแล้ว มันขาดเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง เอาตัว ตัวเดิม ตัวเดิมของของ ของชุดนี้นะเอามาใส่ใส่กับตัวนี้แทนนะครับ เพราะมันใช้กันได้นะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนสังเกตดีๆนะตัวบ่าตัวนี้มันจะบานบานออกด้านข้างนะครับ เนี่ยนะ มันต้องอยู่ หันหน้าไปไปด้านเดียวกับด้านนี้นะครับ ไอตัวบ่าตัวนี้ก็หันไปตรงสปริงตัวนี้นะครับแล้วก็บ่าตัวนี้มัน ต้องหันไปทางเดียวกันนะครับ เพราะว่าเวลามันส, สปริงมันมันดันเข้าดันออกเนี่ยไอตัวนี้มัน ถ้าใส่หันมาด้านนี้เนี่ยมันจะไม่รีดน้ำมันให้นะ น้ำมันมันจะ น้ำมันเบรกมันจะรั่วออกมานะครับ แต่ตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้ต้อง หันไปคนละด้านนะครับ ไอ้ด้านนี้ก็หันไปด้านนี้นะและบ้าน ที่มีร่องตรงนี้ก็หันไปด้านสปริงตรงนี้ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบเลยนะฮะ ก็เอาน้ำมันเบรกชโลมชโลมหน่อยนะครับ เนี่ยนะเอา ตัวแรกใส่เข้าไปนะครับ ช่วงที่ใส่นี่ มันจะดีดออกมานะเราต้องหาอะไร ไขควงดันไว้นะครับ ดันกิ๊บให้มันล็อกอยู่ ตรงขอบด้านบนนะฮะ เราก็ลองกดดูนะว่ามันมันมีการดีด ออกมาหรือเปล่า อันนี้แน่นแล้วนะฮะ มันล็อกแล้วเพราะมันไม่ดีดออกมา ของมิซู คันนี้นี่ปาเจโร่คันนี้นี่มันไม่มีกิ๊บล็อก ด้านในนะฮะ ปกติมันจะมีกิ๊บล็อกเป็น เป็นแหวนแหวนล็อกให้นะฮะ แล้วก็เวลาเราเราเอาตัวด้านในออกมาเนี่ยก็ปลดกิ๊บล็อกออกมาแต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะมันจะใช้ ตัวนี้เป็นตัวบังคับไม่ให้มันเด้งออกมานะครับ ต้องพยายามกดตัวนี้ให้มันเข้าล็อกนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดีด ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่น้ำมันเข้าไปนะฮะ <coughs> แล้วก็ ผมจะไล่ไล่อากาศ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันมันพุ่งออกมานะฮะ แล้วก็ช่วงระหว่างที่ ใส่น้ำมันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะคอยกด นะฮะถ้ามันมีแล้วก็พยายามเอามือ ปิดปิดไว้นะครับ เพื่อให้มันเกิดแรงดันถ้าน้ำมันมันพุ่งออกมาแล้วเนี่ยแสดงว่าใช้ได้ประกอบได้เลยนะครับ เวลาเราที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยเวลาเราประกอบอ่าชุดปั๊มเบรกด้านบนเนี่ย เวลาประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ต้อง ไล่น้ำน้ำมันเบรก คือให้ให้มันไล่น้ำมันน้ำมันเบรกง่ายขึ้นนะฮะเพราะผมจะทำสองสอง step step แรกก็คือผมจะไล่น้ำมันเบรก แบบนี้ก่อนนะครับ แบบที่สองก็ไล่น้ำน้ำมันเบรก หลังจากติดตั้งเสร็จก็จะไล่อีกรอบหนึ่ง ครั้งที่สองนี้จะมันจะไล่ได้ง่ายนะครับถ้าผมไม่ทำแบบนี้เนี่ย การไล่น้ำมันเบรก หลังจากประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไล่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเทอยู่ประมาณนี้นะครับ เท่านี้พอนะครับ ให้เอามืออุดไว้นะฮะช่วงที่กด เมื่อกี้พุ่งไปเลยนะครับ ผมเข้าใจว่าที่น้ำมันมันออกแค่ด้านเดียวเนี่ยไอตัวซีลเนี่ยผมเปลี่ยนตัวซีลใหม่เฉพาะตัวในนะฮะตัวนอกผมไม่ได้เปลี่ยน นะผมผมใช้ของเดิมไปเพราะว่าของ ของใหม่ที่ที่ผมประกอบเข้าไปในชุดนี้เนี่ยมันขาดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องแกะออกมาใหม่แล้วก็ผมต้องวิ่งไปหาหาร้านอะไรไปหาซื้อ ตัวซีลมาเปลี่ยนใหม่เฉพาะตัวนอกนะฮะ เพราะว่าผมกดไปนี่น้ำน้ำมันมันออกด้านเดียวซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลากดเข้าไปเนี่ยน้ำมันมันต้องออกสอง สองรูเลยนะครับ อ๋อ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว อุ้ย เนี่ยนะครับน้ำมันมันมันออกมาแล้วนะฮะ ได้แล้วครับ อันนี้ก็ทำการประกอบได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ ดูสภาพของ หม้อลมเบรกนะฮะตรงขอบนี้มันช่วงที่ถอดเนี่ย น้ำมันมัน ผมปลดสายเบรกตัวนี้เนี่ยนะฮะ สายน้ำมันเบรกนะฮะ น้ำมันมันย้อยเข้าไปในข้างในนะฮะ สีมันก็เลยพองเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆขูดออกมาแล้วก็ ผมจะใช้สีสเปรย์พ่นเข้าไปนะครับผม ไม่งั้นนี่เดี๋ยว อนาคตนี่มันจะเป็นสนิมได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำมันเบรกลงไปนะครับ เอาเหยียบค่อยๆเหยียบ โอ้ย ปล่อย เอาค่อยๆเหยียบค่อยๆนะค่อยๆ เหยียบสุดยัง ค้างไว้นะเหยียบไว้ก่อน ปล่อย เอาเหยียบค่อยๆ ปล่อย เหยียบค่อยๆ ปล่อย เหยียบ ค่อยๆนะ เหยียบยัง เหยียบไว้ก่อน เหยียบค้างไว้ก่อนนะ อันนี้ ให้เขาเหยียบค้างไว้นะ เพราะว่าถ้าปล่อยนี้อากาศมันจะเข้าไปได้นะครับ อันนี้เหยียบค้างไว้แล้วก็ประกอบ ประกอบน็อตเข้าไปเลยนะ เหยียบไว้ก่อนนะ ถ้านั้นแล้วก็ให้เขาปล่อยเลยนะครับ เอาปล่อยเลย อันนี้ก็ ต้องรีบหาน้ำมาราดนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะเป็นรอย อันนี้ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะฮะว่ามันมีการ รั่วซึมหรือเปล่า แล้วก็ ให้ไปสตาร์ทรถดูนะฮะแล้วก็ให้ลองเหยียบเบรกนะฮะ ถ้าเบรกมันต้านเท้านะฮะก็คือระบบน้ำมันน้ำมันเบรกมันเต็มระบบแล้วนะฮะก็คือใช้ได้นะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่า เราไล่น้ำมันเบรกไปแล้วแล้วสตาร์ทรถเนี่ยเบรกยังจมอยู่แสดงว่า ต้องไล่ไล่ระบบน้ำมันใหม่นะฮะเพราะว่ามันจะมีอากาศเข้าไปในระบบอยู่นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทรถแล้วแล้วก็ลองเหยียบเบรกก็คือ มันไม่จมนะฮะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันมีแรงแรง แรงกดแล้วก็แรงแรงต้านจากเท้านะครับคือเบรกพูดง่ายๆมันไม่จมอะฮะมันไม่เหมือน ก่อนทำนะฮะเบรกมันจะ มันจม นะแล้วก็ต้องเหยียบหลายๆรอบเบรกมันถึงจะอยู่นะครับผม โอเคครับผมขอจบ คลิป การเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกของ ปาเจโร่ Sport เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ